สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะฮะเดี๋ยวเต่าทองจะพาไปดูนะครับ องค์พ่อปู่พญานาคที่อยู่ที่วัดภูมโนรมนะครับวัดภูมโนรม มีความสวยงามสง่าเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนใหญ่เขามาทำบุญแล้วเขาก็จะมัด ด้ายแดงนะครับด้ายแดง นี่เรากำลังจะลงไปที่พ่อปู่พญานาคนะครับ ดูบางคนมาก็มาเรียงรายหิน <laughs> เขาเรียกว่าเป็นจินตนาการของคนที่มานะครับ นำหินมาเรียงรายตั้งไว้นะครับ เป็นหินดินดานหินดานหินภูเขานะครับ ธรรมชาติสวยงามนะครับ เป็นทางที่จะลงไปไหว้พ่อปู่พญานาคนะครับ ผมเองเคยมาหนหนึ่งแล้วก็ประทับใจนะครับ สถานที่ตรงนี้สวยงามแล้วก็เหมือนกับว่า เป็นป่าสัปยะปีกวิเวกนะครับดูเนี่ย เห็นไหมพี่น้องครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างขององค์พ่อปู่พญานาค ที่ตั้งเด่นตระหง่านอยู่ตรง ข้างหน้าเรานะครับ นะก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็มี ตอนที่ผมมาเนี่ยคนเยอะตรงนี้เดินแทบ เบียดเสียดยัดเยียดกันตรงนี้นะครับเนื่องจากเจอ ภาวะโควิด เจ้าหน้าที่หรือทางการป้องกันการเผยแพร่โรคระบาดก็เลย จัดไม่ให้มีงานแต่ว่าใครอยากมาก็มากันใครอยากมาไหว้ก็มาไหว้กัน เห็นพี่น้องสวยไหม สวยไหมครับเห็นไหม
สวยงามหน่อยครับ FC ครับ
ให้ทิศทางต่อประสบความสำเร็จการงานทหาร
ครับพญานาคครับ
เนื่องจากตรงนี้ <laughs> อยู่บนภู ต้องลงไปก่อนถึงจะไปทานอาหารข้างล่างได้นะครับขอบคุณดมๆนะครับที่สาเป็นห่วงนะครับ
อ๋อ
เป็นจุดพักที่ทำบุญครับที่ทำบุญเป็นสถานที่ที่ไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อปู่พญานาคตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาถามเจ้าหน้าที่ก่อนว่าทำบุญกันยังไงเนาะ อันนี้บูชากันยังไงครับผม ตามกำลังศรัทธานะครับโอเค เดี๋ยวเรามาบูชา พานบายสีนะครับบายสีเพื่อถวายองค์พ่อปู่ เท่าไรก็ได้นะครับตามกำลังศรัทธา
ครับ
น้ำเย็นก็มีขายนะ
ดีครับอันนี้ครับ
บูชาบายสีนะครับก็เดี๋ยวเราไปไหว้กันนะครับ <coughs> มาถึงแล้วก็บูชาพานบายสีนะครับ บายสีบูชาองค์พ่อปู่
นะครับ
เดี๋ยวเราไปไหว้ องค์ท่านนะ
เอาไงครับ
เนื่องจากตรงนี้แดดมันแรงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องอยู่ในที่ร่มก่อน <laughs> ตั้งกล้องที่ร่มแล้วก็หันหน้าชูไปที่ องค์พ่อปู่พญานาคนะครับ เดี๋ยวผมไปไหว้พระก่อนไปไหว้จุดธูป ขอพรท่านก่อนนะครับแล้วค่อยไปไหว้นะครับ คุณประภาพรนะครับบอกว่าเคยผ่านมาเห็นทางเข้าวัดนะฮะ เดี๋ยวไปไหว้ก่อนนะครับไปไหว้จุดธูปไหว้ก่อน
โอ้
ครับ
อันนี้ได้เหรอ
ได้
ด้วยกันก็ได้ เราจะต้องมาอยู่ตรงร่มนี่แหละครับ ตรงร่มก่อนนะครับเพราะว่า ยังร้อนอยู่
ไม่มีไฟ
ไม่มีไฟป่ะ
ครับ
ตรงนี้พี่ถูกตรงนี้ อืม
ไม่มีครับไม่มีครับ
เรื่อยๆเลยนะครับ
เราสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้เขาพี่เขาไหว้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปจุดต่อนะครับ
เดี๋ยวจะพามาตรงนี้เลยโอ้สวยงามมากเลย
ต่างกันกับองค์พ่อปู่ปาริจิตนะฮะอันนี้เป็นพ่อปู่อีกองค์หนึ่งนะครับ ที่ท่านคอยดูแลลำน้ำโขงแล้วก็ เรียกว่า ปู่พญาศรีมุกดามหามุนี อันนี้ละปานาคราชนะฮะเป็นผู้ที่ดูแล เขามโนรมลูกนี้นะครับแล้วก็ ทั้งลำน้ำโขงด้วย
เดี๋ยวนะพี่
ตาลเอาไหม ไม่เอา ตาลเออ
ร้อนระอุ
แต่ร้อนน่าดูเลยนะ
อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่ใครมาแล้วก็ได้มาถ่ายเขียนชื่อ เมื่อกี้ผมลืม <laughs> เอาผ้าแดงออกมานะผ้าแดงอยู่ในถาดนะครับเดี๋ยวเอามาเขียนชื่อ ใส่รองเท้าไปได้ครับ
เนาะ
ร้อน อันนี้ก็คือผ้าแดงนะพี่น้อง ผ้าแดงหลังจากที่เราบูชาใบชีแล้วก็ เขาจะให้ผ้าแดงเรามาเพื่อเขียนชื่อเป็นการจารึกว่าในวันหนึ่งที่เรามาได้ทำบุญทำกุศลแล้วก็แขวนไว้ที่องค์พ่อปู่พญานาคหรือจะแขวนไว้ที่กิ่งไม้ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ เป็นเขาเรียกเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีเป็นความเชื่อของพี่น้องที่นี่นะครับ
พ่อพญานาค เบิ่งสถานที่เบิ่ง แล้วก็เบิ่ง พ่อพญานาคครับ สถานที่ธาตุ พลัง ต้องมาเบิ่งสถานที่จริงครับ มาติดตาม สถานที่จริงกันเลย พญา กรม
ดา มหามุนี
พญาศรี
นิน
พญาศรีมุกดา
พญา พรหม พอดีตัวอักษรหายนะอ่านยากนะ <laughs> พญาพรหม มุกดามหามุนี นิน ปารา นาคราช ครับ มากราบมาไหว้ขอพร นี่คือ ส่วนหัวนะสูงครับ สูงคือความสั้น ครับถ้าไม่ได้ดูตอนนี้นะ
องค์พ่อปู่พญานาคตั้งเด่นตระหง่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวกดคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ